สวัสดีครับ ผมผู้ช่วยศาสตราจารย์กฤษดาวิริยรักษ์นะครับ เป็นอาจารย์ประจำสาขาวิชาวิศวกรรมไฟฟ้า คณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยวชิรคุณนะครับ เป็นผู้เชี่ยวชาญและผู้ให้คำปรึกษากลุ่ม ขนมนางเล็ดแม่สาคร ซึ่งเป็นโอท็อปของ จังหวัดชัยภูมินะครับ ปัญหาของผู้ประกอบการก็คือเขาใช้ ฟืนจำนวนมากเพื่อนึ่งข้าวเหนียว วันละ แปด ชั่วโมงนะครับ ซึ่งมีค่าใช้จ่ายประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทต่อปีนะครับ ความต้องการก็คือว่าอยากจะได้เชื้อเพลิงแบบอื่น เพื่อประหยัดต้นทุนตรงนี้นะครับ ก็เลยเราก็เลยได้ ออกแบบ งาน สองชิ้นนะครับ ชิ้นแรกก็คือเตาซึ่งใช้น้ำมันเก่าแล้วก็แก๊สนะครับ เพื่อ เปลี่ยนจากเชื้อเพลิงที่เป็นฟืนนะครับ ให้ ใช้เชื้อเพลิงที่สะอาดขึ้นนะครับ แล้วก็ราคาที่ต่ำลง นะครับ และอีกส่วนหนึ่งนั้นก็คือ หม้อนึ่ง ซึ่งแต่เดิม ทางแม่สาครเขาใช้ กระทะนะครับ เราจะเปลี่ยนเป็นหม้อนึ่ง แรงดันไอน้ำนะครับ ซึ่งจะทำให้ประหยัดเชื้อเพลิงนะครับ แล้วก็สามารถที่จะ ควบคุมความร้อนให้อยู่ในตัว หม้อนึ่งได้นะครับ ก็คาดว่า สามารถที่จะ ประหยัดต้นทุนเชื้อเพลิง นะครับ ได้ประมาณ ปีละ หนึ่งแสน บาทนะครับ เราจะมาแนะนำอุปกรณ์นะครับที่ใช้สำหรับ ขนมนางเล็ดแม่สาครนะครับ ตัวนี้คือถังใส่น้ำมันเก่านะครับ เราจะมีก๊อกนะครับ ตรงนี้จะเป็น ท่อนำน้ำมันลงมาอย่างเตานะครับ แล้วก็นี่คือพัดลมที่ช่วยช่วยในการเผาไหม้ ตัวนี้เป็นตัวเตานะครับ ซึ่งจุ ซึ่งเจาะรูอากาศเอาไว้นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับเป็น หม้อนึ่งซึ่งออกแบบมาแล้วก็เพื่อให้ใช้ได้กับซึงจำนวน สิบซึงนึ่งทีเดียวพร้อมกันนะครับ วิธีการทำงานก็คือเราเริ่มจุดเตาก่อน โดยการใส่น้ำมันลงไปนะครับ ที่ก้นเตาประมาณสูงสัก สองถึงสาม มิลลิเมตรนะครับ ใส่เยอะเกินไปเนี่ย น้ำมันจะไหม้ช้านะครับ จากนั้นเราใช้เชื้อเพลิงส่วนใหญ่เราจะใช้เป็นกระดาษทิชชู่ชุบน้ำมันนะครับ ใส่ลงไปแล้วก็จุดไฟ พอไฟเริ่มติดนะครับ เราก็จะเปิดลมเพื่อ เอ่อช่วยการเผาไหม้ แล้วก็หยดน้ำมันนะครับ น้ำมันนี่เราใส่เป็นเป็นหยดนะครับ ถ้าเป็นสายเนี่ยมันจะมากเกินไป ความจะมีความสัมพันธ์กันระหว่างแรงลมกับ น้ำมัน ถ้ามันมากเกินไปนะครับ การเผาไหม้ไม่สมบูรณ์เนี่ยมันจะมีควันแล้วก็เปลวไฟจะขึ้นน้อย นะครับพอไฟติดเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะเลื่อนเตาเนี่ยนะครับ เข้าไปใต้ ซึงของเรานะครับ จากนั้นก็ใส่น้ำ แล้วก็ปิดฝาจนกระทั่งน้ำมันเริ่มเดือด เราก็จะเอาหวดที่ ใส่ข้าวเหนียวเนี่ยที่หมักไปแล้วนะครับ เอามาวาง ปัญหาเชื้อเพลิงเชื้อเพลิงที่เป็นฟืนนะครับ ก็คือหายากนะครับ แล้วก็ราคาสูงขึ้นทุกปี นะครับ ดังนั้นเราจึงตั้งใจที่จะเปลี่ยนเชื้อเพลิงให้เป็นแก๊ส แล้วก็น้ำมันเก่านะครับ ซึ่งจะใช้เป็นน้ำมันพืชหรือน้ำมันเครื่อง ก็ได้ ซึ่งน้ำมันแบบเชื้อเพลิงแบบใหม่นี้นะครับ จะราคาถูกกว่าและหาง่ายกว่า นะครับ แล้วก็ ทำให้ ลดมลพิษ เนื่องจากการการเผาไหม้ฟืนเนี่ยนะครับ จะมีควันเป็นค่อนข้างมากนะครับ การเผาไหม้ แก๊สกับน้ำมันเก่านี้ ถ้าเผาไหม้ได้สมบูรณ์นั้นนะครับ ควันจะน้อยลงนะครับ จะลดมลพิษ และลดต้นทุนการผลิตครับ และการใช้เชื้อเพลิงที่เป็นน้ำมันพืชเก่าเนี่ยนะครับ ก็จะส่งเสริมกิจการที่ ใช้น้ำมันในการทอดผลิตภัณฑ์นะครับ แล้วก็น้ำมันเก่าเนี่ยซึ่งจะมีราคาค่อนข้างต่ำ แต่ถ้านำมาขายเป็นเชื้อเพลิงเนี่ยก็จะมีมูลค่าที่สูงขึ้น จะทำให้เป็นปัจจัยที่เกื้อกูลกันนะครับ ระหว่าง กลุ่มที่ใช้น้ำมัน ทอดแล้วก็กลุ่มที่ใช้เชื้อเพลิง